สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่องพบพรศิริ Channel นะฮะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างสบายดีกันหรือเปล่า อ่า จะมี คำถามว่า ทำยังไง วันนี้หัวยุ่งสักนิดนึงนะ มาแบบ เรียวมาก มาแบบเรียวมากไม่ทันตั้งตัว อยากจะ ให้ก็คือให้เลยนะ ก็ ก็เลยไม่ได้แต่งตัวอะไร นอนเพิ่งตื่น วันนี้วันพระ วันหยุดนอนเพิ่งตื่น แล้วก็กินข้าว กินขนม แล้วก็ เอ่อ อยาก มาทำต้นไม้ แล้วก็เลยมา อัดคลิป นะฮะ ให้กับทุกทุกคน อ่ะ มีคำถาม คำถามนี้มาจากในเพจ ทำยังไงให้มันแคละ ได้ อย่าง ในรูปที่ลง ไม่ใช่ต้นนี้นะ ไม่ใช่ต้นนี้ ต้นที่ลงมันสวยกว่า อ่า ก็ทำยังไง เพราะว่าเวลาทำกันแล้วมันจะสูงสูงกันใช่ไหม การที่สูงอ่ะ ก็บอกแล้วบอกไม่เคยฟัง ต้องเอาไม้เรียวมาตีกันหรือเปล่า ต้องลงไม้ลงมือกันไหม อ่ะ เวลาพูดน่ะพูดแบบปากจะฉีกถึงรูหูว่า เราจะต้องกรีด กรีดตรงช่วงที่มันเป็นรก แล้วมันก็เป็นกาบที่มันเป็นห่อรัดใช่ไหม มันห่อรัดไว้ มันก็จะทำให้ เอ่อ ต้นมะพร้าวมันสูงขึ้น ทีนี้เราก็ต้องกรีดเขาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ย แคละเตี้ย แล้วก็คุมทรงอยู่ได้นะฮะ คุมทรงอยู่ได้ เอ่อ ได้ ตามที่เราเนี่ย ต้องการ คุมทรงตามที่เราอยากจะได้ว่า เออ เราต้องการต้น เอ่อ แคละเตี้ยประมาณไหน เราชอบ เอ่อ ความสูง สูง ขนาดไหน ความเตี้ยขนาดไหน มันอยู่ที่ ตัวเรานะฮะ ตัวคนทำกำหนด แต่ เวลาสูงเนี่ย ถ้ามันสูงเนี่ย มันแสดงว่าคุณไม่ได้กรีด คุณไม่ได้ทำเขา เขาก็ต้องสูง อ่า คุณก็ต้องยอมรับว่า เออ คุณไม่ได้ทำนะ คุณอยาก คุณอยากจะให้เขาแคละ แต่คุณก็ไม่ทำให้เขาแคละ เหมือนคุณอยากจะ เออ เหมือนคุณอยากจะมีความสุขอะ แต่คุณก็ ยังไม่คิดที่จะสุข แล้วก็ยังไม่คิดที่จะทำมันสักทีอะ เข้าใจไหมคะ พอคุณไม่ทำอ่ะอย่างต้นไม้แล้วคุณไม่ทำ มันก็ไม่ไม่ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันก็ยังคงเป็นต้นไม้ จะไปจะกลายเป็นต้นไม้ปกติ อยู่อย่างนั้นเพราะว่าคุณไม่ได้ ลงมือทำอย่าง ใส่ใจอย่างตั้งใจให้มันเป็นไปตามที่ใจคุณปรารถนา วันนี้หากคุณอยากจะมีความสุข คุณก็ไม่ได้คิดอ่ะคุณก็ไม่ได้คิดที่จะสุข คุณก็ไม่ได้คิดที่จะ เป็นสุข ในใจคุณอ่ะคุณก็จะมีแต่ความทุกข์ความทุกข์ความทุกข์คุณไม่ได้คิดสุขเลยอ่ะ มันจะสุขได้ยังไงอ่ะ เพราะคุณคิดทุกข์อยู่อย่างนั้นนะคุณก็ มันก็ข้างในมันก็ครุกรุ่นไปด้วยความทุกข์ความทุกข์ คุณก็ไม่ได้ทำอ่ะคุณไม่ได้ทำตัวนั้นอันนั้นแบบเปรียบกันความทุกข์กับความสุข เปรียบเทียบให้ให้ฟัง อ่ามันครุกรุ่นอยู่ข้างในเนี่ย มันก็ไม่สุขสักทีอ่ะ ต้นไม้เนี่ยมันก็คือแบบมันเหมือนแบบต้นไม้แห่งความสุข ต้นไม้แห่งความคิดต้นไม้แห่งจินตนาการ คุณไม่ทำให้มัน เป็นในแบบที่คุณเป็นชีวิตของคุณมันก็ไม่ได้ เป็น แบบที่คุณต้องการคุณใช้ชีวิตเนี่ยการทำต้นไม้เนี่ยเหมือนกันคุณก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ คุณ ปรารถนาเพราะคุณยังใช้ชีวิตย้อนแย้งกันอยู่ เข้าใจไหม คนอ่ะมัน จะจะยังไงอ่ะ โอ้อธิบายก็ เยอะ บางครั้งบางทีการอธิบายก็เหนื่อยนะ เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยที่จะพูดอะไรอย่างนี้ ก็ อยากให้มัน แคละเตี้ยตามที่ใจคุณต้องการคุณก็ลงมือทำอ่ะ เอาง่ายๆถ้าถ้าแบบเออคุณลงมือทำคุณทำทันทีคุณอยากจะให้มันเป็นไปแต่คุณก็ยังปล่อยมัน ปล่อย ปล่อยให้เขาเติบโตมันเขาก็ต้องเป็นไปตามที่เขา เป็น มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ เราต้องการ อ่ะ นี่ตอนแรกเขาสูงนะคะก็ ตอนนี้ก็ เลย ตอนแรกที่อธิบายก็คือเขาสูงก็เลย เอามาปลูกแบบนี้ก็จะเห็นว่าเป็นกระถางแคระ เอ้ยกระถางเตี้ย ไม่ใช่กระถางแคระ กระถางเตี้ยนะคะมันก็คือเอาอันนี้คืออะไรคือถาดปลูกผัก เอ่อถาดปลูกต้นอ่อนนะคะก็ไปหาซื้อได้ตามร้านขาย เอ่ออุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็เป็นถาด ทีนี้ ก็ได้มาก็มาปลูกต้นอ่อนเนี่ยแหละแต่ว่าตอนนี้ต้นอ่อนก็ นี่นี่โอ้โห รากลงข้างล่างเลยคือต้นอ่อนเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ปลูกอะค่ะก็เลยเอามา ทดลองปลูก ต้นมะพร้าวก็คือตัดรากนะคะ ก็จะเห็นว่า ต้องตัดรากสั้นนะ ต้องตัดรากสั้นเลยนะคะเพื่อที่จะ เอ่อให้เขาอยู่ใน ถาดนี้ได้นะคะ อืม ก็ต้องใช้ ความ สามารถนะคะเพราะว่าถ้าตัด แล้วเลี้ยงแล้วดูแลไม่เป็นนะคะก็อาจจะตายได้นะคะ ก็ ระวังระวังกันนะคะที่ ที่โน้มนี่ก็คือ จริงๆแล้วไม่ได้อยากโน้มหรอกแต่เพราะว่า เออ เขาแบบขาดน้ำแล้วเขาก็ชะลูดแล้วทีนี้ก็เลยแบบ มันช้ามันช้า มันกลางช้ามากๆเลยก็เลยเอาเชือกมาเหนี่ยวมาโน้มนะคะ เพื่อที่จะให้ตรงกลางอะยอดตรงกลางเขาจะได้แบบ เขาแตกออกมาแล้วก็จะทำให้เขาสั้น สั้นไวๆหน่อยนะคะเพื่อที่จะทำต้นเล็กๆแบบใบสั้นๆนะ ก็เลยเหนี่ยวลงมา ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือคงจะตัด ตัดทั้งหมดแล้วนะไม่ไม่เหลือไม่เหลือไว้หรอกนะ ก็คือแบบเราก็ไม่อยากจะ เอ่อ ทำลาย ทำร้ายนะคะก็คือแบบว่าถ้าเราตัดทางหมดแล้วนะคะเขาก็ไม่มี อะไรที่จะปรุงแต่งอาหารใช่ไหมเขาก็ต้องแบบทำการแบบ ฟื้นฟูดูแลตัวเองขึ้นมาใหม่อะ ถ้าตัดยอดอะ เขาก็ต้องใช้พลังงานเยอะพลังงานสูงมาก ก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ ใบเขาเขาก็จะได้แบบ ปรุงแต่งอาหาร ได้ เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราก็จะคอยกรีดตรงกลาง แล้วให้เขาสั้นลงนะคะ กรีดตรงกลางให้เขาสั้นลง สั้นลง แล้วเขาก็จะเตี้ยลงให้เรา เนาะ เขาจะเตี้ยลงให้เรา บางครั้งบางทีเนาะ การที่เราแบบว่า หมด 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 หมดความสุขอ่ะ มันก็จะ แรง แรง บันดาลใจของชีวิตเราก็จะน้อยลงนะ ที่ไม่อัดคลิปก็คือเหมือนแรงบันดาลใจมันน้อยลง เอ่อ เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยกับ เอ่อ ผู้คน เหนื่อยกับผู้คนเราก็ต้องแบบว่า เอ่อ มันก็ทำให้เราแบบ ไม่อยาก ไม่อยากจะอยู่กับสิ่งที่รักตรงนี้ มันเหมือนกับ บางครั้งบางทีมันก็มีอะไรมาบีบบังคับเรา ทั้งๆที่เราก็สามารถที่จะตัดสิน ตัวเราเองได้ ตัดสินใจได้ แต่บางครั้งบางทีเราไม่ตัดสินใจให้มันเด็ดขาดว่าเรา จะเอายังไงกับชีวิต ใช่ไหม ฉะนั้นเวลาเราตัดสินใจได้แล้วเราก็จะมีความสุข กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง นี่นะทุกคน ทุกคนอยากให้มันต้นมันแคลนะคะ ก็ทำมัน นะคะ กรีดมัน อ่ะ อันนี้ยอดใหม่ เห็นปะ ไม่เห็นเนาะ อันนี้คือยอดใหม่นะคะ ก็คือเราก็กรีด อ่า กรีดยอด กรีดตรง เยื่อหุ้มนะคะ เปิด เปิด เปิดยอดใหม่ให้เขาแบบ ให้เขาแตกออก ได้ไวขึ้นนะคะ เมื่อเขาแตกออกได้ไวขึ้น เขาก็ขยายตัวออกเลย เขาก็จะไม่ต้องสูงขึ้น ไม่ต้องยาวขึ้น เขาก็จะขยายตัวออกได้ เพราะว่า เราเปิดทางให้เขาเรียบร้อยแล้ว เย้เย้ เนี่ย จะให้ดูว่า อ่า ต้นมะพร้าวอ่ะ เวลาเขา โอ้ย เคย เคย เคยอัดคลิปไปแล้วนะ คัน เวลาเขาแบบใบเขาแบบห่อๆแบบเนี้ย ใบห่อห่อ เราจะเห็นว่าเขาจะชะลูดชะลูดแล้วใบห่อห่อน่ะ ต้นแบบเนี้ยคือต้นที่ขาดน้ำนะ เขาขาดน้ำอ่ะทุกคนแล้วก็ สิ่งที่ทำนะวิธีแก้ก็คือรดน้ำให้มากขึ้นรดน้ำให้ชุ่มๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็มีเพี้ย อันนี้มีเพี้ยขาวๆทุกคนเห็นไหม เอาเอาเอานิ้วลูดได้เลยนะ คนบอกใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงคือไม่ต้องหรอกคือ ถ้ามันมีไม่มากเนี่ยก็คือเอานิ้วลูดได้เลยถ้ามันมีเยอะหน่อยก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ด นะแล้วก็ตั้งตากแดด แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยจริงๆเอ๊ะมีตัวมีตัวเขียวหวานด้วยอ่ะไม่น่าล่ะ เราไปถ้าไปโดนถ้าไปโดนเขาเราจะ เราจะแบบแป๊บแป๊บอ่ะ ผิวหนังเราจะแป๊บแป๊บแสบแสบคันๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันมันกินมันกินใบมะพร้าวแหว่งเลยอะทุกคน รู้จักปะ นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เห็นปะ ถ้าโดนตัวเขานะ มันจะแบบจะแป๊บแป๊บแสบๆคันๆนะ เขาก็จะกิน ใบมะพร้าวแหว่ง ทำให้ใบไม่สวย นะคะก็คือใบมะพร้าวก็คืออาหารของเขานั่นเอง ก็เขาก็จะอยู่ตามตามใต้ใต้ใบอะถ้าเราเห็นว่าต้นมะพร้าวเราทำไมแหว่งใบมันแหว่งไปมีตัวนี้หรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือตั๊กแตนนะคะถ้าใบเราแหว่งใบมะพร้าวเราแหว่งเนี่ยแต่ไม่เห็นตัวอะไรเลยนั่นแสดงว่าตั๊กแตน กินใบไปแล้วนั่นเองนะคะแต่ถ้ามีตัวแบบนี้อยู่นั่นแหละก็เอาตัวนี้ออกไปนะคะเพราะตัวนี้ก็กินใบมะพร้าวเหมือนกันนะคะอันนี้คือศัตรู พืชนะคะ ศัตรูของต้นมะพร้าว นั่นเองนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ แล้วจะ อัดคลิปใหม่ละกันนะคะถ้าเตรียมตัวพร้อมกว่านี้ก็ก็จะสวยอะค่ะแต่ว่า มาในลักษณะนี้ลุคนี้ก็ หล่อสักนิดหนึ่งนะคะเอ่อองค์แม่ยังไม่ลงนะอันนี้องค์พ่อมานะคะ อันนี้องค์พ่อนะคะองค์แม่ไม่ลงนะองค์แม่ก็จะมาแบบสวยๆองค์พ่อก็จะมาหล่อๆนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ